พามาทำมะเขือยาวผัดไข่กันครับ เป็นเมนูที่โปรดปรานอีกเมนูหนึ่งกับอีกเทคนิคที่ทำให้มะเขือของเราไม่ดำนะครับเริ่มนำมะเขือลงมาทอด อยู่ในน้ำมันก่อนเลยนะครับ น้ำมันท่วมๆเลย ใช้ไฟกลางนะครับ แล้วก็ทอด ไม่ต้องนานนะครับ เมื่อเห็นว่าสุกเขียวดีแล้วก็ตักขึ้นได้เลยครับ เนี่ยแหละครับ เราก็ตักพักไว้ก่อนเลยครับ เห็นไหมล่ะครับ สีเขาจะเขียวสดมากๆเลยนะครับ จะทำให้ไม่ดำด้วยนะครับ ต่อไปก็มาตั้งกระทะใหม่เลยนะครับ ใช้น้ำมันเก่านั่นแหละครับ ลงมาเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยไข่ครับ เราจะ ผัดไข่เตรียมไว้ก่อนเลยครับ เมื่อไข่ไก่ของเราเซ็ตตัวดีแล้วนะครับ ก็ตักไว้พักไว้เช่นกันครับ คราวนี้ก็ใส่น้ำมันลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยกระเทียมเลยครับ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมก่อนเลย ถ้าเกิดใครอยากจะใส่พริกก็ตามตรงนี้เลยนะครับ สูตรนี้เราจะไม่ใส่พริกครับ กระเทียมหอมฟุ้งขึ้นมาแล้วก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยครับ ให้มีความขลุกขลิกหน่อยครับ ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวครับ ตามต่อด้วยน้ำตาลทรายครับ ผงปรุงรสครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับ และคราวนี้ก็ใส่มะเขือของเราที่เราลวกไว้ตอนแรกลงไปได้เลยครับ ผัดให้เข้ากันสักเล็กน้อยครับ ตบท้ายด้วยใบโหระพาเพิ่มกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ผัดให้ใบโหระพาโดนความร้อนให้หมดเลยนะครับ ขึ้นไปเขาก็จะได้ไม่ดำด้วยครับ แล้วก็ตามด้วยไข่เจียวของเราครับ ยีๆไข่ให้ทั่วๆเลยนะครับ แล้วก็ผัดอีกสักเล็กน้อยครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูบ้านๆนะครับทำกันง่ายๆเลยครับ รสชาติน่าจะถูกใจกันแน่นอนเลยครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่คลุกกับข้าวสวยร้อนๆแล้ว ทำให้ข้าวหมดหม้อแน่นอนเลยครับ เมนูนี้ลองทำกันดูครับ